พลเอกประยุทธ์เนี่ยทุ่มสุดตัวเลยนะครับ ในการเร่งอนุมัติงบเกือบ 2 แสนล้านบาท ทิ้งทวนก่อนการเลือกตั้งปี 2566 ได้ข่าวว่ามีการหว่านงบประมาณจำนวนมาก
โอ้โห
ของนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่ไปเดี๋ยวผมแจกแจงให้ฟังว่าใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ก่อนจะลาวาระกันไปก่อนจะประชุมครม.นัดสุดท้าย แล้วโดยเฉพาะข่าวที่โด่งดังกันอยู่เวลานี้เนี่ยเห็นว่าเพิ่มจำนวนเงินเดือนเนี่ยให้กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะบรรดาอสม.ไล่ขึ้นไปเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นฝ่ายปกครอง
แจกกันอีกแล้ว
นะครับแจกกันแบบสนุกสนานเลยก่อนจะทิ้งท้าย
สนุกสนาน ถึงได้
ไม่หาเสียงเลย
ไม่หาแล้ว
ไม่หาเสียงเลยได้เปรียบล้วนๆนะครับก็เป็นวิถีทางที่เป็นความถนัดของ
ได้เปรียบครับ
ลุงตู่เขาผู้ใช้อำนาจนะครับในฐานะนายกรัฐมนตรีทีนี้นะครับเรามาดูตัวเลขกันบิ๊กตู่ทิ้งทวนก่อนการเลือกตั้งปี 2566 นะครับ หว่านงบเกือบ 2 แสนล้านบาทนะครับ มีข่าวรายงานพลเอกประยุทธ์เนี่ยทุ่มสุดตัวเลยนะครับในการเร่งอนุมัติงบเกือบ 2 แสนล้านบาทช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2566 ทั้งอ่างเก็บน้ำทางหลวงพิเศษมูลค่าหลายพันล้านอนุมัติสินเชื่อ 20,000 ล้านโครงการบ้านล้านหลังอีกทั้งยังอัดงบการเลือกตั้งให้กกต.สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยครับเลือกกันไปเลยเอาให้เต็มที่เลยเอาให้สบายใจ 5.9 พันล้านครับนี่ยิ่งกว่าช่วงโควิดอีกนะครับซื้อใจชาวบ้านด้วยการช่วยจ่ายค่าไฟลดภาษีน้ำมันนะครับเป 4.7 พันล้านขึ้นเงินเดือนผู้ใหญ่บ้านกำนันและก็มีค่าตอบแทนอบต. 5,300 แห่งทั่วประเทศนะครับไม่ชนะให้มันรู้ไปนะเวน <laughs> นะครับรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยเนี่ยชี้ว่าการทุ่มงบดังกล่าวเนี่ยไม่ช่วยเพิ่มคะแนนให้พรรครัฐบาลเดิมมากนักหรอกครับเหตุประชาชนมีพรรคที่ชอบคนที่ใช่อยู่แล้วนะครับบางทีเนี่ย เงินมันทำให้ใจคนเปลี่ยนได้เหมือนกันนะอย่าไปดูถูกว่าสิ่งที่เขาอัดเงินแล้วมันไม่ถูกไม่ใช่นะครับ นะครับดูรายละเอียดครับแน่นอนว่ายิ่งใกล้การเลือกตั้งพรรคการเมืองทุกพรรคต่างก็เร่งสร้างคะแนนนิยมและก็เร่งเตรียมเสบียงที่จะใช้ในการสู้ศึกการเลือกตั้งซึ่งพรรคที่จะเป็นรัฐบาลย่อมได้เปรียบทางแน่การลงพื้นที่หาเสียงและการผลักดันโครงการต่างๆเพื่อซื้อใจประชาชนโดยจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เปิดศักราช 2566 เป็นต้นมาเนี่ยรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการสำคัญต่างๆไปมากมายนะครับโดยใช้กลไกการพิจารณาแค่เพียงใช้ครม.อนุมัติเท่านั้นนะครับก็เรียกว่าชงเองตบเองหาเสียงกันเอง
กินเอง กินเอง
<laughs> สบายใจเลยนะครับส่วนจะมีโครงการใดบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงรายละเอียดกันนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมมกราคมถึงมีนาคม 66 นะครับ 17 มกราที่ผ่านมาอนุมัติ 6,200 ล้านบาทสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำกี่จังหวัดน่านเพิ่มพื้นที่ชลประทาน 3.55 หมื่นไร่ช่วยประชาชน 6,000 ครัวเรือน 24 มกราคม 66 ครับอนุมัติหลักการให้สำนักงานกกต.จำนวน 5.9 1.945 พันล้านบาท นะเพื่อใช้เป็นการในการควบคุมการจัดการเลือกตั้งสสและการเลือกตั้งผู้แทนทั่วไปนะครับให้เกิดความมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับต่อมาก็มีการเห็นชอบช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในช่วงเดียวกันนี้นะครับช่วยประชาชนที่ได้รับผลกระทบ4เดือนกรอบวงเงิน 7,500 ล้านบาท
เอาเงินช่วยเจ้าสัว
ซึ่งก็ไปช่วยเจ้าสัวแหละเพราะค่าไฟก็ของพวกเจ้าสัวนั่นแหละครับซึ่งในการเมืองนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการจัดสรรงบประมาณเพื่อซื้อใจประชาชนเห็นชอบโครงการพัฒนาระบบคลาวด์กลางด้านสาธารณสุขของไทยวงเงิน 1,514 ล้านบาทครับนะเชื่อมโยงระบบ นะครับเชื่อมโยงระบบการดูแลสุขภาพแบบดิจิตอลเพื่ออนาคตพร้อมคุ้มครองข้อมูลตามกฎหมาย อนุมัติงบลงทุนการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่ EEC จังหวัดลำพูนมูลค่าลงทุน2โครงการกว่า 6,000 ล้านบาทส่งเสริมอุตสาหกรรมเป้าหมาย ต่อมาครับในเดือนกุมภาพันธ์ไล่กันมาตามลำดับกุมภาพันธ์66วันที่7อนุมัติเพิ่มวงเงินงบประมาณและขยายระยะเวลาก่อหนี้ผูกพันข้ามปีงบประมาณโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างสายบางปะอินสระบุรีโคราชจำนวน12ตอนวงเงิน 4,970 ล้านบาท วันแห่งความรักครับ14กุมภาพันธ์นะฮะดีนะไม่ใช่งบจัดซื้อดอกกุหลาบ นะครับแต่ว่าเป็นการอนุมัติครับ 3,786.55 ล้านบาทให้กรมทางหลวงและกรมทางหลวงชนบทฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมและภัยพิบัติ32จังหวัดนะครับต่อมา 21 กุมภาพันธ์ครับเห็นชอบโครงการบ้านล้านหลังระยะที่3ของธอส.วงเงินสินเชื่อ 20,000 ล้านบาทพร้อมอนุมัติชดเชยช่วยส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยให้ธอส.จำนวน 2,193 นะครับ.76 ล้านบาทนะครับ ต่อมาอนุมัติ 444.81 ล้านบาทจัดหากล้องบันทึกภาพและเสียงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายพรบนี้ก็ถูกพรก.เลื่อนการใช้บังคับนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเงินซื้อกล้องไม่พอ400กว่าล้านเนี่ย งบไม่พอใช้เพราะอนุมัติไปเพียงแค่ 444.81 ล้านบาทนะครับกับ เรื่องของกล้องบันทึกภาพนะครับซึ่งอนุมัติไป 21 กุมภาพันธ์ต่อมาเนี่ย 21 กุมภาพันธ์นะครับยังมีการอนุมัติ 1,500 นะครับล้านบาทให้กองทุนจริงๆมากกว่านั้นนะฮะนิดหน่อยให้กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรให้พัฒนาการเกษตรกรเพื่อจัดการหนี้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกโดยเฉพาะกรณีหนี้เสีย NPL และการซื้อทรัพย์คืน NPA โดยมีเกษตรกรกลุ่มเป้าหมาย 3,148 รายนะครับของงบกลาง 396 ล้านบาทซื้อรถยนต์หุ้มเกราะกันกระสุน 150 คันครับทดแทนคันเก่าที่ใช้นานกว่า 12 ปีนะครับ เสริมเขี้ยวเล็บปฏิบัติการจังหวัดชายแดนใต้นะครับอนุมัติงบเยียวยาซื้อเรือประมงปัตตานี 96 ลำ 163 ล้านบาทตามโครงการนำเรือประมงออกนอกระบบนะฮะอันนี้ซื้อเรือคืนอยู่พนักงานไม่ซื้อเขานะครับก็มาทิ้งทวนเอา 96 ลำนะครับเพื่อจัดการทรัพยากรประมงที่ยั่งยืน 28 กุมภาพันธ์อนุมัติงบกลาง 826.68 ล้านบาทเป็นค่าใช้จ่ายดำเนินโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดนะครับต่อมาก็คืออนุมัติ ให้กรมชลประทานดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำแม่ตาช้างจังหวัดเชียงรายกรอบวงเงินงบประมาณ 1,325.28 ล้านบาทนะครับและเห็นชอบการจัดสรรงบกลางอีก 1,037.48 ล้านบาทสำหรับดำเนินโครงการนำร่องตามโมเดลเศรษฐกิจ BCG กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ต่อมาอนุมัติการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยฤดูฝน 2565 เพิ่มเติมในกทมและ 15 จังหวัดจำนวน 237,048 ครัวเรือนวงเงิน 1,190 ล้านบาทนะครับ ต่อมาก็คือประกันรายได้ชาวสวนยางเฟส 4 กว่า 7,613.86 ล้านบาทพร้อมอนุมัติสินเชื่อ 20,000 ล้านบาทนะครับหนุนกิจการไม้ยางเฟส 2 นะครับแล้วก็ยังมี โอ้เยอะมากเลยนะฮะ เยอะจริงๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีบัตรสวัสดิการประจำปี 65 นะครับอันนี้ 9,000 กว่าล้านนะครับวันที่ 7 มีนาคม นะครับมีเพิ่มค่าป่วยอาการสาหัสให้กับอสมนี่นะครับที่เป็นข่าวไปเดือนละ 2,000 บาทเริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ 67 นะครับก็คือ 1 ตุลาคม 66 เนี่ยก็จะเริ่มได้เงินเพิ่มขึ้นมา ขยายมาตรการหนุนภาษีการจ้างงานผู้พ้นโทษ 4 ปีนะครับยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคล50% ของรายจ่ายที่จ้างพ้นโทษไม่เกิน 1,500 บาทนะครับมีอนุมัติงบ 3,191 ล้านบาทให้กับกฟน.นะครับ ทั้งการไฟฟ้านครหลวงและภูมิภาคนะครับสำหรับลดค่าไฟ 300 หน่วยอันนี้ก็ช่วยเจ้าสัวนะครับอนุมัติให้ท่าอากาศยานไทยทท.เนี่ยเปิดสรรหาเอกชนร่วมลงทุนผู้ประกอบการรายที่3นะครับโครงการให้บริการลานจอดอุปกรณ์พื้น PPP Net Cost 25 ปี 29,390 ล้านบาทและยังมีมากมายนะครับ ที่จะ ใช้เงินภาษีประชาชนไปช่วยอัดให้ประชาชนเนี่ยนะครับ14 มีนาก็มีการอนุมัติเพิ่มนะครับ ทั้งเรื่องของอบต.นะตำแหน่งต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นนายกได้มา 25,800 รองนายกได้เงินเดือน นะครับ 15,480 นะครับและประธานสภาเนี่ยนะฮะมีเงินเดือนเพิ่ม มีรายการค่าตอบแทน ต่างๆอีกหลายรายการนะครับในช่วง การอนุมัติรายได้นะครับเพื่อจะ ให้กับอบต.ทั่วประเทศเนี่ยแบ่งออกเป็น6ช่วง ซึ่งใช้เงินมหาศาลเลยนะครับ มีการปรับขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะครับ งบ ที่ใช้ในการปรับเพิ่มอัตราตอบแทนตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านแบบปรับ ฐานเนี่ยจำนวน 493.50 ล้านบาทต่อปี และก็แบบขั้นวิ่งเนี่ยจำนวน 402.15 ล้านบาทต่อปี รวมเป็นเงินทั้งสิ้นจำนวน 4,795 ล้านบาทต่อปีนะครับรวมงบประมาณเนี่ย จากการปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทนตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านปรับฐานไปแล้วนะฮะตามที่ผมรายงานไปดังนั้นในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 66 เนี่ยพลเอกประยุทธ์ได้อนุมัติงบประมาณ ในการดำเนินงานต่างๆไปแล้วไม่ต่ำกว่า 197,067 ล้านบาทซึ่งวงเงินดังกล่าวยังไม่นับรวมการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 นะครับไอ้ที่ 3.3 ล้านบาทเนี่ยซึ่งเพิ่มขึ้นจาก พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 66 นะครับที่กำหนดไว้คือ 3.185 ล้านบาท มากขึ้นถึง 165 ล้านบาทนะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 5.18 นะครับ ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าเป็นการอนุมัติทิ้งทวนก่อนการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิรก ณ ภูเก็ตเนี่ยอาจารย์ประจำหลักสูตรการเมืองยุทธศาสตร์พัฒนา นะฮะการพัฒนาคณะสังคมพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อมของนิด้ามองว่าการอนุมัติงบต่างๆในช่วงใกล้การเลือกตั้งนั้นไม่ได้ซื้อใจประชาชนครับแต่ว่าซื้อใจผู้นำท้องถิ่นมากกว่าซึ่งมีส่วนในการชี้นำการตัดสินใจของชาวบ้านในพื้นที่นะครับคือ พูดง่ายๆคือชี้นำหัวคะแนนมากกว่านะครับอย่างอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านอสม.แต่เชื่อว่าจะไม่ได้ผลมากนักนะครับ เพราะประชาชนในพื้นที่มีพรรคการเมืองในดวงใจอยู่แล้วรายได้หรือผลประโยชน์ที่จะได้จากการอนุมัติครม.เนี่ยไม่มีผลต่อการตัดสินใจนะครับอันนี้แค่คาดการณ์นะครับไม่ใช่เรื่องจริงนะครับของ อาจารย์พิชัยเป็นแค่การคาดการณ์นะครับ การอนุมัติการขึ้นเงินเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านอบต.อาจจะได้ใจคนกลุ่มนี้จำนวนหนึ่งแต่ประชาชนจะเกิดข้อกังขาว่าการใช้อำนาจเพื่อเอารัดเอาเปรียบในการแข่งขันการเลือกตั้งหรือไม่นะครับมันก็มีประชาชนอีกหลายส่วนที่เขาไม่ได้สนใจกับเรื่อง จะเอาเปรียบเขาสนใจแค่ว่าเขาได้อะไรนะครับแล้วเขาก็กาให้ตามนั้นมันมีกลุ่มแบบนี้อยู่จริงๆนะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580